เป็นเทคโนโลยีที่เขาวิจัยและพัฒนาโดย Audiocenter เองเนี่ยแหละ ตรงนี้ก็จะช่วยวิเคราะห์ประมวลผลสัญญาณ Input แอมป์ขยายหรือ DSP ต่างๆเนี่ยให้ทำงานได้อย่างมีความเหมาะสมกันมากที่สุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับช่วงรีวิวจาก Audiocity กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันนี้ครับผมจะมาแนะนำลำโพงรุ่นหนึ่งจากแบรนด์ Audiocenter นะครับ รุ่นนี้ครับอยู่ข้างๆผมเลยเป็นรุ่น MA15 จาก เอ็ม เอ Series ซึ่ง MA15 รุ่นนี้ครับเป็นตู้ลำโพงขนาด สิบห้า นิ้วครับ โดยมีกำลังขยายในตัวเป็น แอมป์ Class D กำลังขับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ครับ ซึ่งก็จะมี DSP มาควบคุมการทำงานด้วยครับ และมีฟังก์ชัน Bluetooth ให้ด้วยในตัวเลยครับ ก็สามารถเปิดเพลงเล่นเพลงผ่านอุปกรณ์ Smart Device ได้เลย MA15 ครับวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกโพลีโพรพิลีน ถือว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามทันสมัยดีนะครับ แล้วก็งานต่างๆ เก็บได้อย่างเรียบเนียนสวยงามเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำรูปทรงได้สวยจริงๆนะครับ แล้วก็ของ Audiocenter เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า BrainCore นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เขาวิจัยและพัฒนาโดย Audiocenter เองเนี่ยแหละ ตรงนี้ก็จะช่วยวิเคราะห์ประมวลผลสัญญาณ Input แอมป์ขยายหรือ DSP ต่างๆเนี่ยให้ทำงานได้อย่างมีความเหมาะสมกันมากที่สุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ โดย MA15 ตัวนี้ครับตอบสนองความถี่อยู่ที่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์ แล้วก็ทำ Max เอส พี แอล ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ดี บี เลยครับ ส่วนวงกระจายเสียงครับก็จะครอบคลุมแนวนอน แปดสิบ องศา แล้วก็แนวตั้ง ห้าสิบ องศานะครับ น้ำหนักตัวครับรุ่น สิบห้า นิ้วตัวนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากมายอะไรนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างคล่องแคล่วคล่องตัวเลยนะฮะ แล้วก็การใช้งานติดตั้งสามารถใช้งานร่วมกับเสาลำโพงปกติได้เลย ก็จะเป็นช่องที่อยู่ด้านล่างใช้เสียบเสาลำโพงขนาดมาตรฐาน สามสิบห้า มิลลิเมตรได้เลยครับ หรือว่าจะแขวนบนที่สูงนะครับ แขวนกับคานหรือเพดานด้านบน สามารถแขวนกับรูยึดน็อตที่เขามีมาให้ได้เลย และสุดท้ายก็เป็นการใช้งานแบบแนวนอน ก็คือใช้เป็น Stage Monitor ให้กับนักดนตรีบนเวทีนะครับสำหรับ เอ็ม เอ Series เนี่ยที่เป็น Point Source ก็จะมีขนาด สิบสอง นิ้วอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น MA15 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ตัวเล็กลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น Subwoofer ครับ Subwoofer นี่ก็จะมีขนาดเดียวเลยเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว จะเป็นรุ่น เอ็ม เอ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ สามารถนำไปใช้งานร่วมกันได้เลยทั้งตัว Point Source แล้วก็ตัว Sub นะครับ ต่อไปครับจะพาไปดูการใช้งานด้านหลังว่าจะมีอะไรให้เราใช้งานบ้างและเสียงจะเป็นยังไงครับไปชมกันเลยครับ มาดูด้านหลังครับ Channel A กับ B ครับ ก็จะเป็น Input แบบ Combo Jack รองรับสายทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ อี อาร์ เอส นะครับ ซึ่ง Channel A เนี่ยจะสวิตช์เลือกได้ว่าจะเป็นสัญญาณไมค์หรือ Line ครับ ก็จะมีปุ่มปรับ gain ให้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ Channel B นะครับจะเป็น Line Input เท่านั้นครับ ถัดลงมาครับจะเป็น Channel ที่เขียนว่า ซี ดี อ่ะอันนี้รองรับสัญญาณ Auxiliary In ตรงนี้แล้วก็เป็น Channel เดียวกันกับ Bluetooth ด้วย ก็กดจับคู่ Bluetooth กับอุปกรณ์ต่างๆ มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ได้จากตรงนี้เลย แล้วก็จะมี gain ให้ปรับเหมือนกันครับอีก หนึ่ง ปุ่ม ถัดมาด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะมี อี คิว ให้เราด้วยครับ เป็นช่องนี้เลยนะครับ เราสามารถเลือก boost หรือ cut ความถี่ต่างๆ ด้วยตัวเองได้เลย เราสามารถเลือกความถี่ที่เราต้องการ boost หรือ cut ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการ boost ก็หมุนไปทางขวาแบบนี้ครับ หรือต้องการลดก็หมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะบวกลบอยู่ที่ ห้า ดี บี ครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นปุ่มปรับทุ้มกับแหลม ก็สามารถ boost หรือ cut ได้เหมือนกัน และด้านล่างครับมี output เป็น mix out ให้ หนึ่ง ช่องครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชัน high pass filter ก็จะตัดย่านความถี่ที่ต่ำกว่า แปดสิบ ลงไปนะครับ กด on หรือ off ได้เลย แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับ แล้วก็จะมีสถานะไฟแจ้งเตือนให้เรานะครับ เป็น protect limiter แล้วก็ signal ครับ แล้วก็จะมีไฟสถานะ power ให้ด้วยครับ ก็บอกสถานะว่าเครื่องเปิดหรือปิดอยู่ แล้วก็เป็นปุ่ม front แอล อี ดี ข้างหน้านะครับ เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้เหมือนกันครับ
Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared, guess you had to be there. In the summer of our youth, we came together, and we knew that our truth, it would live forever. We were gonna make the whole world honest when a bullet got the bravest of us. Somehow nothing else was sacred, and we all stood naked. Guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared, guess you had to be there. Now we listen to the news, and it seems.
อ่ะใครที่สนใจลำโพงตัวนี้หรือสินค้าอื่นๆนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาพูดคุยติดต่อทาง ไลน์ ของ Audiocity ได้เลยนะครับ ขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ด้านล่างครับ แล้วก็เว็บไซต์ฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยครับ เป็น audiocity dot co dot th ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Audiocity ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ